สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน แพนพุทธราชาขอนำเสนอ รายการศึกษาก่อนสะสมพระบูชา อี พี ที่สอง พระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี พระประธานพร หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี พระประธานพรหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบูชาพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพระบูชาพิมพ์พระประธานพรรุ่นแรกของท่านพระเดชพระคุณ พระธรรมมุนี แพรเขมังกโร หรือชาวบ้านโดยทั่วไปเรียกกันว่า หลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี พระบูชารุ่นนี้ หลวงพ่อแพรได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีทั้งขนาดหน้าตัก ห้า นิ้ว และหน้าตัก เก้า นิ้ว ผิวรมดำใต้ฐานดินไทย เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างพระประธานพรองค์ใหญ่ ซึ่งได้วางศิลาฤกษ์การก่อสร้างพระประธานองค์ใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันโดยทั่วไป ขนาดพระประธานพรองค์ใหญ่นั้นมีขนาดหน้าตักกว้าง สิบเอ็ด วา สองศอก เจ็ด นิ้ว สูง ยี่สิบเอ็ด วา สาม คืบ สิบเอ็ด นิ้ว โดยหลวงพ่อแพรได้นำต้นแบบพระบูชาประธานพรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มาสร้างเป็นพระประธานพรองค์ใหญ่ จำนวนการสร้างไม่แน่ชัด เพราะมีการสร้างเสริมขึ้นมาอีกหลายครั้ง จุดสังเกตรุ่นแรกต่างกับรุ่นทั่วไปอย่างไร ให้สังเกตที่ตัวหนังสือด้านหลังฐานพระ ตัวเลขสองไทย จะลากหางลงและตวัดปลายลงมาตามภาพที่เห็น รายละเอียดโดยรวมของพระนั้นจะมีลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับพระบูชากฐินต้น ของวัดเทวสังฆารามหรือวัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ความแตกต่างระหว่างพระกฐินต้นกับพระประธานพรหลวงพ่อแพร ผมแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อ ดังนี้ หนึ่ง พระรัศมีและใบหน้า พระรัศมีของพระกฐินต้นกับพระประธานพรหลวงพ่อแพรนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมาก ในรูปของพระกฐินต้นนั้น พระรัศมีจะมีความเรียวสูงและไม่แยกออกเป็นปลีชัดเจน ส่วนพระรัศมีของพระประธานพรหลวงพ่อแพรจะมีลักษณะสั้น อ้วน และแยกปลีออกมาชัดเจนกว่า ใบหน้าของพระประธานพรหลวงพ่อแพรกับพระบูชากฐินต้นนั้น มีลักษณะใกล้เคียงกันอย่างมาก คือมีใบหน้ากลมเป็นรูปไข่ ต่างกันที่ดวงพระเนตรหรือดวงตาของพระ พระกฐินต้นนั้นจะมีดวงตาเปิดกว้างกว่า ส่วนพระประธานพรหลวงพ่อแพรจะมีดวงตาที่เล็กกว่า ในส่วนของพระขนงหรือคิ้ว พระประธานพรหลวงพ่อแพรจะมีคิ้วที่คมชัดเป็นสันขึ้นมากกว่าพระกฐินต้น หัวข้อที่สอง รูปทรงและการวางมือ ลักษณะรูปทรงพระวรกายของพระกฐินต้นและพระประธานพรหลวงพ่อแพรนั้น มีลักษณะคล้ายกันอย่างมาก ต่างตรงที่พระประธานพรหลวงพ่อแพรจะมีเส้นรัดประคตโผล่ขึ้นมาเป็นสันให้เราได้เห็น ส่วนพระกฐินต้นนั้นจะไม่มีเส้นรัดประคตขึ้นมา ในส่วนของการวางมือของพระประธานพรหลวงพ่อแพรกับพระกฐินต้น พระประธานพรหลวงพ่อแพรจะมีลักษณะวางมือพาดบนพระชานุหรือเข่าทางด้านขวา มีลักษณะในท่าจีบที่ไม่งอมาก นิ้วทั้งสามนิ้วก็คือนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย จะงอขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนในของนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง จีบออกมาลักษณะทำท่าประทานพร ส่วนลักษณะการวางมือของพระกฐินต้นนั้น จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพระประธานพรหลวงพ่อแพรต่างกันที่ นิ้วทั้งสามนิ้วจะงอมากกว่าและหักไปทางด้านในกว่า ลักษณะการจีบนิ้วก็จะจีบลึกกว่า หัวข้อที่สาม ฐานและผ้าทิพย์ ฐานของพระทั้งสององค์มีความเหมือนกันทุกประการต่างกันที่กลีบขาสิงห์ ในส่วนของกลีบขาสิงห์ของพระกฐินต้น จะมีลักษณะขึ้นมาเป็นกลีบคล้ายๆบัวกระจังหน้า แต่จะไม่ชัดเจนมาก ส่วนกลีบขาสิงห์ของพระประธานพรหลวงพ่อแพร จะมีกลีบที่ชัดเจน มีเส้นมีสายขึ้นมาคมชัดมากกว่า ที่ฐานผ้าทิพย์ของพระกฐินต้น จะเป็นตราพระปรมาภิไธยย่อพปรของในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่พระประธานพรของหลวงพ่อแพรนั้นจะเป็นยันพุทธซ้อน หัวข้อที่สี่ เป็นหัวข้อที่ไม่เกี่ยวกับพระกฐินต้น แต่เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับพระหลวงพ่อแพรโดยเฉพาะ พระประธานพรหลวงพ่อแพรรุ่นนี้นะครับ จะมีลักษณะใต้ฐานทั้งสองประเภทก็คือมีทั้งเทปูนและไม่เทปูน แต่ต้องเป็นใต้ฐานดินไทยเท่านั้น ว่ากันว่าองค์ที่เทปูน ภายในใต้ฐานจะมีการบรรจุผงพุทธคุณ ผงศักดิ์สิทธิ์ หรือพระเครื่องของหลวงพ่อแพรที่ได้จัดสร้างไว้รุ่นต่างๆ ตามที่เล่าสืบต่อกันมา แต่ก็เป็นที่นิยมในท้องตลาดเช่นเดียวกันกับองค์ที่ไม่เทปูน ในส่วนของพิธีพุทธาภิเษกนั้น คาดว่าพระบูชารุ่นนี้ได้เข้าร่วมพิธี พร้อมกับการปลุกเสกเหรียญไตรมาสของหลวงพ่อแพรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เช่นเดียวกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระบูชารุ่นนี้ สุดท้ายนี้เพื่อนๆและพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากปล่อยพระบูชาหรือเช่าพระบูชาสามารถส่งรูปมาสอบถามทาง ไลน์ และ Facebook หรือโทรติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้ แทนพุทธราชาขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ